เป็นอันว่าเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ตัดหญ้ามื้อนี้ นี่จ้ะ แล้วสวนหนึ่งจ้ะ เหลืออีกสองสวนจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เอาแค่สวนเดียวพอ เพราะว่าเมื่อยแล้วจ้ะ เมื่อยแล้ว เอาสวนเดียวพอเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อใหม่ค่อยจะไปตัดสวนกระเทียมแหมจ้ะพี่น้อง ทั้งสวนผักว่าซั่นเถาะ ตอนนี้ตัดทั้งสวนไก่อยู่แหมจ้ะ ทั้งสวนแอปเปิ้ล ทั้งสวนไก่อยู่อะจ้ะ กะแล้วแล้ว ตัดชั่วโมงกว่าๆ พุ้นล่ะจ้ะ เพราะว่ามันหลายเติบเด้จ้ะ มันตัดยาก เพราะว่ามันแบบว่ามันพื้นบ่เรียบเนาะจ้ะเนาะ มันเป็น เพิ่นปลูกต้นไม้แล้วมันเป็นแบบว่า เพิ่นเอากาบไม้มาปกคลุมแหมจ้ะพี่น้อง เนี่ย เพิ่นเอากาบไม้มาปกคลุมจั่งซี้ นี่ จั่งซี้จ้ะ บัดนี้ไก่มันก็เขี่ยออกแหมจ้ะ บัดทีนี้ก็ละเกะละกะแหมจ้ะ ตัดยากจ้ะ สวนทางนี้ตัดยากอีหลี ยอมรับเลย นี่จ้ะ แต่ว่าก็แล้วแล้ว บัดนี้น้องไก่ก็พากันหากินจ้ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ เพราะว่าตัดหญ้าออกเนาะจ้ะเนาะ มันก็แบบ หากินแมลงแหมจ้ะ เพราะว่าตัดหญ้าออกนี่ แมลงมันก็จะขึ้นแหมจ้ะพี่น้อง ก็พากันหากิน ปล่อยออกแต่โดนแล้วจ้ะพี่น้อง ปล่อยออกโดนแล้วก็ได้ประมาณว่าฉันอยากเข้าแล้วอิหยังประมาณนี้แหมจ้ะพี่น้อง ก็ คุยอยู่นี่แหละนางนี่ คุยเก่ง คุยแบบ คุยจนรำคาญ เว้าซื่อเลย นางดำนี่จ้ะ ก็มาวนแหมจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ มาวนมาคุยมาวนอยู่นี่แหละจ้ะ มึง ถ้าอยู่ซื่อนั่นสิวน เดี๋ยวแม่ทิพย์สิออกหนีก่อนนี่ เขาหากินอยู่ในนี่ เพราะว่ามันแบบว่า อากาศมันกำลังดีนะ อยากให้เขาหากิน มึงบัดนี้ แอปเปิลกำลังเป็นดอกจ้ะพี่น้อง ดอกแอปเปิลกำลังเป็น แม่ทิพย์กะตัดหญ้าแล้ว แม่ทิพย์สิออกไปเกินให้ไก่เขาหากิน ถ้าแม่ทิพย์อยู่นำเขาบ่หากินจ้ะ เนี่ย ดอกแอปเปิลกำลังเป็นดอกเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย พวกแอปเปิล พวกสาลี่จ้ะ สาลี่เริ่มจะร่วงแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีมากเลย จั่งว่าแม่ทิพย์ออกมาตัดหญ้าแหมจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ดอกแอปเปิลจ้ะ สาลี่ สาลี่อยู่อีกพู้น สาลี่ม้วนเป็นแบบใกล้จะร่วงอะจ้ะ เป็นมีใบเพิ่มขึ้นมานำนะ นะม้วนนั่น สีน้ำตาลออกแน่นะ นั่น ส่วนฝั่งทางนั้นจะเป็นสาลี่จ้ะพี่น้อง ผึ้งก็ออกจากรัง หากิน ผึ้งก็ดีใจเห็นแดดจ้ะพี่น้อง บ่ว่าตั้งแต่คน พวกผึ้ง พวกสัตว์ พวกหยังก็คือกันจ้ะพี่น้อง เห็นแดดก็ดีใจเนาะ เบิ่งบัดนี้ ตัดหญ้าแล้วแล้วจ้ะพี่น้อง ก็สิขอตัวพาเบิ่งรอบๆ สวน สวนแอปเปิล มึง เขาออกมาแต่ดนแล้วจ้ะพี่น้อง เขาออกมาแต่ดนแล้ว เขาก็อยากเข้าบ้านแล้ว ไก่ก็เลย บางโตก็อยู่ข้างในพุ้นจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์สิไปก่อนจ้า บ๊ายบาย พาชมไก่ตัดหญ้าไปนำจ้ะ ทำงานวนไปแม่ทิพย์นั่น หน้านี่นี่ โอ้ย สิแม่นงานหลายจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย